ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีติดตามการปฏิบัติงานแบบบูรณาการที่จังหวัดราชบุรีครับ นายธีรวุฒิ กันเลี้ยงนะครับท่านเป็นผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะท่านได้ไปประชุมการตรวจราชการแบบบูรณาการในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน โดยวาระที่ติดตามในครั้งนี้นะครับมีวาระสำคัญอาทิโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ต่อจากนั้นครับได้ลงพื้นที่อำเภอบ้านคาในการติดตามการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครอบครัวที่บ้านของนางสาวสมบัติพวงสร้อยตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีที่มีอาชีพรับจ้างทั่วไปอาศัยอยู่กับสามีที่สุขภาพไม่แข็งแรงมือขาสั่นกล้ามเนื้ออ่อนแรงสภาพบ้านที่อยู่อาศัยไม่แข็งแรงและไม่ปลอดภัย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรีมีการนำงบประมาณในการซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุและประชาชนผู้มีจิตศรัทธาสร้างให้ใหม่มั่นคงแข็งแรงมีองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านบึงช่วยเหลือในเบื้องต้น จากนั้นได้เดินทางไปยังวีรชัยฟาร์มอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีติดตามการแก้ไขปัญหาน้ำเสียจากฟาร์มสุกรซึ่งฟาร์มดังกล่าวมีปัญหาการร้องเรียนจากประชาชนว่ามีการระบายน้ำที่เสียลงทางน้ำสาธารณะโดยผู้บริหารฟาร์มมีการชี้แจงถึงระบบการจัดการน้ำเสียที่เกิดจากการเลี้ยงสุกรที่นำระบบท่อดูดน้ำลงบ่อที่เตรียมไว้ทำคันดินกันไม่ให้น้ำไหลเข้าที่ดินของประชาชนใกล้เคียงรวมถึงโครงการทุ่งหลวงโมเดลที่มีการจัดสรรน้ำทิ้งผ่านการบำบัดให้กับเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนำไปใช้ประโยชน์ต้องปฏิบัติตามประกาศจังหวัดราชบุรีในเรื่องการระบายน้ำทิ้งจากสถานประกอบการเลี้ยงสุกรพุทธศักราช 2560 อย่างเคร่งครัด